สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน กับพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายดวนก็สิเอาเรื่องผีปอบมาเล่าให้พี่น้องฟัง ต่อจากคลิปก่อนๆ มื้อนี้ไปห่อข้าวต้มงานบุญพี่น้อง มันเป็นงานกองบุญเนาะ เฮ็ดกองบุญหาคนที่ล่วงลับไปน่ะแหม ก็เลยไปพ้อหมู่ มันเล่าให้ฟังพี่น้อง เอาก่อนสิฟังนี่ ข้อยสิเอากะต่าอ้างหมู่เจ้าซะก่อนพี่น้อง กะต่าน้อยเด้ เพิ่นอันสานกะต่าน้อยมาฝาก ถ้าผู้ใดมาทันก็ได้ ผู้ใดมาบ่ทันก็บ่ได้ ยายดวนไปทันพอดีพี่น้อง ได้กะต่าน้อย งาม ไปเก็บเห็ดเผาะใส่พอดีพี่น้องเนาะ 2 กิโลพุ้นเด้อนี่ จั่งสิเต็มกะต่า วันนี้ก็มาเข้าเรื่องเข้าราวเนาะพี่น้อง ไปห่อข้าวต้มมื้อนี้ ไปพ้อหมู่ หมู่รุ่นเดียวกันนี่ล่ะ วันนี้ก็เลยถามกันว่า มึงคือบ่มาอันมื้อวานมื้อก่อนนี่ เขาเจ้าห่อข้าวต้มโคน ข้าวต้มมัดนั่นแหม มันก็เลยว่า โอ้ย กูเป็นวิน มันว่าพี่น้อง อันที่จริงมันนอนอยู่ตรงนาพุ้นนี่ กูเป็นวิน อันกูมาบ่ได้ กูลุกก็บ่ได้ กูเข้ามาในบ้านมื้อนั้น มันว่า มันนอนเล่นอยู่ มันเป็นวินเป็นเมื่อย บัดทีนี้ มันไปหาหมอ ไปหาหมอแต่ว่าบ่มีหยัง ไปตรวจแล้วบ่มีหยัง ไปโรงพยาบาลพี่น้อง เอากลับขึ้นมา บัดนี้ เอาไป มันนอนทุ่งนาเนาะ มันอยู่ทุ่งนา มันก็เลยว่ายังวินอยู่ อันลุกขึ้นนี่มันว่าตานี่สิพร่ามัวไปเบิด มันเว้าเป็นเมื่อยๆ มันว่า หันใจก็บ่ออก อันคือใจสิขาดนี่มันว่าเนาะ บัดนี้มึงเฮ็ดจั่งใดว่าซั่น โอ้ย กูก็บ่ไคเด้มันว่า กูก็อยู่นั่นล่ะ อยู่สองมื้อ จั่งว่ากูบ่ได้เข้ามาในบ้านมันว่า กูนอนอยู่ทุ่งนา นอนไปนี่ กลางคืนมา กูฝันเห็นแต่หมาดำมันว่า ฝันเห็นแต่หมาดำ หมาดำตัวบักใหญ่มันว่า สิขึ้นไปหาเทิงเถียง มันนี่ กูก็เลยลุกมาเบิ่ง ป๊าด หมาใหญ่มันว่าในความฝันน่ะแหม มันนี่มึงเฮ็ดจั่งใด ยายดวนเลยถาม มึงว่ากูเฮ็ดจั่งใด กูสิเว้ามึงฟัง มันว่า มีดนั่นแหล้วมันว่า มีดหวด มีดหวดตั้งแต่สมัยของอีพ่อพุ้น มันว่า มีดหวดแบบเก่าๆ นั่นแหม กูก็ย่ำใส่ตรงหัวมันแหล้วมันว่า มันป่อนคอขึ้นมาบันได มันเป็นบันไดขั้นนั่นแหม อยู่ตรงหน้าเนาะมันว่า กูก็เหมาะใส่หัวมันเลยแหล้ว โอ้ย ตกลงจากบันไดสะเดิดสะดือไปมันว่า ฮ้องตายเหยงๆ อยู่มันว่า พุ้นล่ะ ออกทางหนทาง ทางมาบ้านมันเว้าเนาะ นั่นล่ะ มื้อนั้นมายามมื้อเช้ากูเป็นไข้ๆ กูเป็นส่วงๆ มันว่า เป็นอาการส่วงๆ เป็นแบบว่า อาการดีขึ้น มันเว้า บัดทีนี้มันก็เลยว่า กูยังบ่ทันเข้ามาในบ้านเด้ แต่คันมันดีขึ้นซื่อๆ อาการนั่น มันนี่นอน มันนี่มันว่ามันนอนเล่นอยู่เถียงนาน่ะเนาะ นอนเล่นทุ่งนา มันเป็นเฮือน หมายว่ามันเขานอนทุ่งนาเนาะ นอนกลางเว็นนี่ มันว่า อู้ หมาดำตัวเก่า ตัวเดียวกันกับกลางคืนน่ะ มันว่า ย่างมา ตัวบักใหญ่เนาะ ขึ้นบันได มันว่า หมาแม่มันหยังจะขึ้นบันไดได้ มันว่า ตั้งแต่หมากูเลี้ยงก็ขึ้นบ่ได้อยู่ทุ่งนา ขึ้นมาแล้วขนคิงขนลุกพี่น้อง ป่อนคอขึ้นมา กูก็นอนอยู่กัน อยู่แคมบันได มันว่า ป่อนคอขึ้นมาใส่กู มันเว้านำยายดวน มีแต่ว่ากูเป็นหมู่เดียวกันแม่พี่น้อง มันนี่ กูเหลียวหามีดดวงเก่าแล้ว มันว่า ด้ามเก่านั่น พอดี พุ้นล่ะ อยู่แคมหม่องเฮ็ดแนวกิน อยู่แคมเขียงว่าซั่น ในความฝันกูก็คลานไป มันว่า คลานไปเอามีด มันเป็นด้ามยาวเนาะ มันเป็นมีดเก่า มีดหวดน่ะแหม กูก็สับมันแล้ว กูสับลงเลย มันว่า ใส่ตัวขาเพิ่นแล้ว ตกบันได มันว่า ฮ้องหงิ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 ง โอ้ย ออกทางเก่า วันนี้มันว่ามันสะดุ้งสะเดิดขึ้นมาน่ะแหม ป๊าด เหื่อกูฟัด มันว่า เหื่อฟัด เหื่อแตกออกเลย มันว่า มันนี่อาการจากสิไข้ดีขึ้น แฮงดีขึ้นกว่าเก่า มันเว้านั่น โอ้ย มันนี่ มื้อนี้กูเลยเขาได้มาห่อข้าวต้ม มันว่า ยายดวนก็เลยว่า มึงสิเอาหว่านไฟใจดำบ่ กูมีเด้ ยายดวนว่า มันเป็นหมู่เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเว้านำกันว่ากูว่ามึง โอ้ย ขูดให้กูนี่เด้อ มันว่า ยายดวนก็เลยขูดให้มัน มึงไปปลูกไว้เลย ไปหน้าเถียงมึงนั่น เดี๋ยวนี้มันฝนทันได้ตก ให้มึงเอาน้ำหดเด้อ ยายดวนบอกมัน หว่านไฟใจดำนี่เอ้ย มันย้านคัก ยายดวนบอกหมู่เนาะ มันนี่ มันก็เลยเอาหว่านไฟใจดำยายดวนให้มันสองหัวเนาะ สองเงี่ยง มันเล่าให้แต่ยายดวนฟังเด้ มึงรู้จักบ่ หมาดำมันเป็นผีปอบ ยายดวนว่า หมาแม่หรือหมาผู้ ยายดวนว่าจั่งซี้เนาะ มันก็เลยว่าจัก กูบ่ได้เห็นเพศมัน มันว่า จักมันตัวแม่หรือตัวผู้ แต่มันเป็นหมาดำตัวบักใหญ่ มันก็เลยว่า กูก็ว่าอยู่ จั่งใดก็ผีปอบแน่นอน หมาดำ มันเลยว่าจั่งซี้ กูบ่เคยวิน มันว่า กูบ่เคยเมื่อย กูบ่เคย แบบว่าบ่เคยเป็นแบบนี้ มันว่าน่ะ พี่น้อง มึงแน่ บัดนี้มันก็เลยว่า ให้กูอีกจักเงี่ยงแหน่ มันว่าหว่านไฟน่ะ มันเว้า ยายดวนก็เลยขุด แต่ว่ามึงให้มึงเอามาพกติดโตมึงเด้อ ยายดวนบอกมัน เอาพกติดโตมึง เอาใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงก็ได้ มึงไปไสให้มึงพกติดโตไปนำ ยายดวนก็เลยว่า กูก็เอาพกติดโตคือกัน ยายดวนก็เลยจกให้มันเบิ่งพี่น้อง ล้วงจากกระเป๋าให้มันเบิ่งนี่แหม มันก็เลยหัวบัดนี้ มึงบ่ต้องมาหัวเด้อ แล้วก็มึงบ่เชื่อมึงก็บ่ต้องลบหลู่ ยายดวนว่า แล้วมึงสิดีขึ้น ยายดวนก็เลยว่า คือกันกับกูนี่ล่ะ มื้อกูไปฟ้อนรำวงนั่น เอ้ย กูจนว่าสิตาย ยายดวนว่า เป็นอยู่ 3 มื้อ 3 คืนก็บ่เซา จนได้ขุดเอาหว่านไฟใจดำมานอนนำ จั่งดีแน่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ไคแน่เลย เว้าก็อีหลีเด้อพี่น้อง เว้ายังขนคิงลุกอยู่ ยายดวนเอาหว่านไฟนอนนำทุกคืนเดี๋ยวนี้พี่น้อง อีหลี บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอามาเว้าสู่กันฟัง ว่ามันแม่นอีหลีพี่น้อง เห็นแต่ละคนละคนไป ผู้ลางคนจิตแข็งมันก็กินบ่ได้ มันก็สะแตกบ่ได้พี่น้อง ผู้ใดจิตแข็งนั่นน่ะ แดกตับเขาบ่ได้ สร้างบ่กินหัวมันตายเนาะพี่น้องเนาะ บอกมาจะเป็นตาซัง เอ้ย มื้อนี้ตั้งเก้าโตพุ้น หมอธรรมว่าผีปอบเดี๋ยวนี้ รอเบิ่งอีกพี่น้อง รอเบิ่งอีก ถ้ามีอีหยังผิดปกติ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้น ยายดวนสิมาเล่าให้ฟังอีกพี่น้อง ในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกัน คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ